สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนา สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมในช่องลาวพารวย channel นะครับ วันนี้จะมาพบกับแนวทางของลาวพัฒนา ในวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็ลาวพัฒนาพุธที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลไปที่ 731651 นะครับ ของเราเหมือนเดิมครับนะ ตัวเน้นเด่นไม่ใหม่เลยครับนะ 9 กับ 0 นะครับนะแต่ในเลขจับคู่นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 16 ชุดนะครับนะมา 16 ตัวตรงนะครับ แล้วก็ 51 ตัวกลับนะครับ แล้วก็แต้มของเรารอบนี้โชคดีครับ เดินมาทั้งบนทั้งล่างนะครับนะก็เลยทำให้เราตัดแต้มได้ถูกนะครับนะอาจจะเยอะตัวหน่อย แต่ถ้ามาบนล่างแบบนี้ก็ พอชื่นใจได้นะครับนะแล้วก็เลข 4 ตัวของเรานะครับ กลับมาเดินต่อนะครับในหลักหน่วยนะครับ ก็คือไม่ถูกด้วยนะครับนะมาเป็นตัวกลับนะครับนะมาเป็นหลัก10นะครับ แต่ก็เริ่มจะเดินนะครับ4ตัวนะครับ จับคู่ตัดมานะครับ ใกล้เคียงนะครับแค่05นะครับนะยังไม่ตรงเป้าเลยสักทีนะครับที่ว่าเล็งยังไม่ตรงนะครับ 2-3 งวดแล้วนะครับ แต่ก็สูตรยังเดินอยู่นะครับ ก็จะใช้ต่อไปนะครับ มาดูในสูตรกันต่อเลยครับนะอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับนะเสียงฟ้าร้องนะครับใช้กระดาษตัวเดิมเลยนะครับวันที่ผ่านมานะครับนะสูตรนี้หลุดอีกแล้วครับ790นะครับไม่มานะครับดับนะครับ สูตร2ตัวที่เพิ่มมาให้นะครับ รอบที่ผ่านมาแอดก็ไปชนที่9กับ0เยอะนะครับนะมาที่เลข1นะครับบนล่างเลยนะครับนะเลข1นะครับ สูตรนี้หลุดนะครับนะโอ้โหหลุด3งวดติดต่อกันเลยนะครับนะสูตร2ตัวฝั่งนี้นะครับจะเห็นว่าจับคู่กันมา4งวดติดต่อกันนะครับนะนี่ครับ26 02นะครับ20 87นะครับแล้วก็รอบที่ผ่านมานี่มาบนล่างเลยนะครับ16กับ51นะครับก็ถือว่าในกลุ่มนี้นะครับนะจับคู่กันมานะครับ วันที่14เลขสูตรนี้ได้5กับ6นะครับแล้วก็กลุ่มนี้ได้0 9 8 เลข 2 ตัวฝั่งนี้มันชนกันนะครับนะกลุ่ม 2 กลุ่มนี้นะครับ789กับ789นะครับ เลข ชุดสุดท้ายได้1 2 3นะครับจะเห็นว่ามัน ถ้าจะสอดคล้องกันก็คือเลข8กับเลข9นะครับนะสอดคล้องกันมากที่สุดนะครับ แต่ ถ้าอยู่ในกลุ่ม ที่จับคู่กันมานะครับ ก็ต้องมาจับกับฝั่งนี้แหละครับนะ789กับ123นะครับแต่มันก็จะไม่ติด5กับ6เห็นว่าสูตร วันศุกร์นี้ไม่ค่อนข้างที่จะไม่สอดคล้องกันนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้ามาแบบนี้นะครับเป็นไปได้ว่าจะเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ไม่เบิ้ลกับพี่น้องนะครับอยู่ในกลุ่มนี้ครับ8899 89อะไรประมาณนี้นะครับ87อะไรเนี่ยนะครับ ก็ลองดูครับนะ ให้ดูหลายๆแนวทางนะครับ ก็เป็นไปได้ทุกอย่างสำหรับลาวพัฒนานะครับเนื่องจากมีการสลับกลุ่มกันนะครับแล้วก็ สังเกตอีกชุดหนึ่งก็คือเลข1นะครับเดิน2งวดนะครับ11อันนี้ก็11นะครับ รอบวันที่12ก็มา1ทั้งคู่นะครับ15กับ16ก็1ทั้งคู่นะครับรอบนี้ก็มีเลข1นะครับของเรา ดูว่า1จะเดินต่อไหมนะครับ จับคู่ในชุด16ตัวนะครับ อาจจะดูเลอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะ ใช้กระดาษชุดใหม่นะครับรอบนี้ก็ลองชุดนี้ไปก่อนครับ14พฤศจิกายนนะครับ4 5 6 7นะครับ จะทวนก่อนนะครับนะเดี๋ยว6กับ3นะครับได้3 3บวก1เป็น4นะครับถูกแล้วครับ4 5 6 7กับ4 2 3 1นะครับ ชุดนี้รวมกันนะครับ ก็1 3บวก1เป็น4นะครับ4 3 2 1ถูกแล้วครับนะ แล้วก็เลขชุดนี้ ที่เราเอามาเป็นตัวเน้นหลุดไปนะครับนะรอบนี้ได้1กับ2นะครับ ถ้า1กับ2เนี่ยมันจะสอดคล้องกับเลขกลุ่ม4ตัวเรานะครับรอบนี้คือ9 1 2 4นะครับ นี่ครับ เลขมันจะถ้าจะมาเน้นที่1กับ2นะครับมันจะสอดคล้องแล้วก็ในกลุ่มนี้ก็มีเลข1กับ2นะครับ1 2 3เลยนะครับนะ มันก็จะมาสอดคล้องกับสูตรนี้นะครับถ้าสูตรนี้เดินต่อนี่ครับ1 2 3แต่จับคู่เนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับหรือเป็นไปได้ว่า สูตร ตัวนี้อาจจะมาเบิ้ลนะครับวันศุกร์วันนี้วันพระด้วยนะครับ วันนี้วันพระครับนะ แต่พรุ่งนี้ไม่ใช่นะครับ อาจจะมาเลขเบิ้ลนะครับเนื่องจากเบิ้ลมา2งวดติดกันนะครับนะวันศุกร์งวดที่ผ่านมาก็เบิ้ล33นะครับ วันจันทร์เบิ้ล11วันพุธไม่เบิ้ลเกือบเบิ้ลนะครับนะเลข1เนี่ยนะครับ วันศุกร์ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเบิ้ลนะครับ ก็ในกลุ่มนี้นะครับ ถ้าจะเดินต่อนะครับนะ แอดก็จับ ตามนี้เลยครับ 16 ชุดนะครับ 4 5 6 7 กับ 4 3 2 1 นะครับ เด่นที่ 5 กับ 6 นะครับ หรือท่านใดจะเอาเด่น 1 กับ 2 ก็ จับกลุ่มนี้เลยนะครับนะ1กับ 2 นะครับ กลุ่มนี้นะครับ 1 กับ 2 นะครับ จับคู่ทั้งหมด 16 ชุดนะครับ 4 4 4 3 4 2 4 1 5 4 5 3 5 2 5 1 6 4 6 3 6 2 6 1 7 4 7 3 7 2 7 1 นะครับ รอบนี้ ที่ตัดเข้าแต้มมีทั้งหมด 8 ชุดเองนะครับ ก็ถือว่า น้อยตัวนะครับนะ แต้มของเรา 9 0 1 2 3 4 5 นะครับ 8 ชุดก็ถือว่าถ้าเข้านะครับนะ ก็ถือว่าได้ตัวเลือกที่น้อยลงนะครับแอดมาตัดกับ 9124 ของเรามีเลข 9 นะครับนะในสูตร 4 ตัวแต่ว่าในชุด 16 ชุดเนี่ยนะครับ 16 กลุ่ม 16 คู่เนี่ยนะครับมันไม่มีเลข 9 นะครับ มันติด 1 2 4 นะครับ มีเลข 1 เลข 2 และเลข 4 นะครับ ก็แอดก็เลยจับ ที่ติด เลข 1 2 4 นะครับนะติดเลข 4 ที่เข้าแต้มก็นี่ครับ 5 4 6 4 7 4 ติดเลข 2 ที่เข้าแต้มก็มี 7 2 นะครับติดเลข 1 ถ้า 1 จะเดินนะครับ 4 1 กับ 5 1 5 1 ออกไปแล้ว 6 1 7 1 นะอาจจะย้อนกลับมาเป็น 4 1 ก็ได้นะครับนะไม่แน่นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับลาวพัฒนา แอดตัดคู่ที่ชอบนะครับ รอบนี้ก็น่าจะมีเลขคู่นะครับแอดก็เลยเน้นไปที่เลขคู่ค่อนข้างเยอะนะครับ จับมา 5 4 นะ6 4 7 4 ติดเลขคู่หมดนะครับ 7 2 ติดเลขคู่แล้วก็ 6 3 ก็มีเลข 6 นะครับถ้าเราจะให้เด่น 5 กับ 6 นะครับ มี 4 1 ไม่ได้จับมานะครับก็ชอบอยู่นะครับ ก็หวังว่าสูตรคงจะเดินต่อนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมฟังนะครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับการทำคลิป ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับถูกหวยก็ทรัพย์ มีเงินมีทองใช้ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ